สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาสอนสร้าง T-shirt นั่นเองเนาะสร้างยังไงเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ดูนะ ขั้นแรกเราต้องค้นหารูปก่อน รูปอะไรก็ได้นะทุกคน แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเขียน Roblox T-shirt PNG Girl แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็เปลี่ยนจาก girl เป็น boy เนาะ นี่เรากดที่ภาพเนาะ แล้วมาหากัน หา แป๊บนะทุกคนขอเวลาหาก่อน หาจะเจอไหมเนี่ย อุ๊ยเจอแล้วเสื้อที่ถูกใจนั่นเองขอแคปรูปแป๊บนะ ถ้าทุกคนแคปรูปแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยกดกากบาทออกเลยเนาะตรงนี้เนี่ย กดกากบาทออก แล้วเราก็ไปตรงเติมแล้วก็ลบนั่นเองเนาะ เราจะอธิบายแบบไม่ค่อยละเอียดหน่อยเนาะทุกคน หรืออาจจะละเอียดก็ไม่รู้นะ ต่อไปทุกคนเขียนว่า Roblox นั่นเอง เอ้ยผิดอะ เขียน Roblox R ตัวเล็กไหม ไม่ใช่ภาพนะทุกคน กดทั้งหมดมันจะมีลิงก์อันแรกอยู่กดเฉพาะอันแรกนะทุกคน ทุกคนก็จะมาอยู่ในหน้า Roblox สำหรับ Android ส่วนบางอันก็ Roblox สำหรับ iOS ถ้าทุกคนมีด้านล่างนี้ก็คือดำเนินการต่อเบราว์เซอร์ส่วนถ้าใครยังไม่มีเนาะให้ทุกคนเนี่ยกดจุด3จุดเนาะตรงนี้อ่ะ แล้วทุกคนเนี่ย เลือกอันไหนใช่ไหม ให้เลือกอัน ที่6เนาะเว็บไซต์เวอร์ชันแบบเนี้ย กดไปปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เนาะ มันก็จะเข้าไปในระบบ ของตัวเองเนาะ เมื่อเข้าไปแล้ว แล้วมันจะได้อะไรใช่ปะ มันมีอะไรเกิดขึ้น ทุกคนเนี่ยลองสังเกตดีๆซูม มันซูมได้ครับทุกคน ต่อไปทุกคนเนี่ย เห็นป่ะไปที่อวตารของเรา อันนี้ T-shirt เราแต่งเองเนาะ จากค้นพบใช่ปะ ร้านอวตารแล้วก็ไปที่สร้างนั่นเอง แต่ถ้า iOS อย่าลืมกดจุด3จุดแล้วเว็บไซต์เวอร์ชันอันนี้ด้วยนะ ต่อไปกด T-shirt กด T-shirt เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้เราสร้างหลายอันเลยเนาะ มีลาย Livetopia ด้วย ให้ทุกคนเนี่ยเลือกไฟล์มาเลย รูปขออนุญาตแป๊บนะ อันนี้นะทุกคน แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราก็ตั้งชื่อเนาะ ก็คือ แบบนั้นเราตั้งชื่อช่องเราเลย เอ๊แบบนะทุกคน เราเขียนชื่อใน Roblox ดีกว่า ก็คือชื่อนี้เราเขียนไปไม่รู้ทำไมเนาะ ที่อัปโหลด เห็นป่ะทุกคนต้องอัปโหลดก่อนมันนะ เราสร้างมาหลายตัวเลย อุ้ย พอเพิ่มแบบนี้เสร็จปุ๊บให้ทุกคนเนี่ย ปัดทิ้งมันไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ ทุกคนเนี่ยเข้า Roblox ไปเนาะ Roblox ต้องห้ามออนไลน์ก่อนที่จะสร้างของ ต้องสร้างของก่อนที่จะเล่น Roblox เนาะ ต่อไปทำไงอ่ะ ก็กดตรงอวตารนะครับ แล้วก็ไป Custom ทุกคน ลองกด Clothing ดู อันที่3นะทุกคน ทุกคนก็จะมาเจอนั่นเอง T-shirt นี้เราสร้างเต็มไปหมดเลย แต่เราก็จะใส่ คิเมสึคาเฟ่นั่นเอง มันสามารถซูมได้นะว่ามันสวยขนาดไหนประมาณนี้ นี่ทุกคน เดี๋ยวโชว์เสื้อให้ดูนะ เสื้อเป็นแบบนี้นั่นเอง เรามีลายไหนบ้าง ลายนี้เนาะเป็นลายคิเมสึคาเฟ่ แบบนี้นั่นเอง ซูมใกล้ๆกว่า และลายที่เราเพิ่งทำเมื่อกี้ไป ต่อไปลาย นี้นั่นเอง เดี๋ยวคอยดูเอง คอยดู ป้าเป็นลายเพื่อนเรา ต่อไปคือ ลายแบบนี้นั่นเอง ต่อไปลาย Pet Simulator เนาะ และต่อไปคือลาย Silmi Really นั่นเอง ต่อไปคือลายเสาหลักทั้ง9 ถ้าใครรู้จักอันนี้ก็คอมเมนต์มาด้วย เป็นคนในดับค่าศูนย์นะ ต่อไป Livetopia นั่นเอง และดับค่าศูนย์เหมือนเดิม แล้วก็ แบบ อะไรล่ะ ลืม แบบนะ Build a World to Survival นั่นเอง แล้วอันนี้เป็นลาย ที่เหลือเนาะ อันนี้ก็เหมือน อันนี้ก็เหมือนนั่นเอง เราสร้างก็เหมือนเนาะ ก็แค่มีเท่านี้นั่นเองเนาะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วแหละ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้ะ